ออกมาแล้ว เน่าจ้ะกลิ่นเน่ามาเลยเรามาเปิดกล่องดูโอ้โห กล่องพองเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันเขาเรียกว่าไงอะ โคลนที่ควายอยู่อะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับครูต้อง Channel นะฮะวันนี้จะเป็นเรื่องราวของการรีวิวของนะครับว่าด้วยเรื่องของเห็ดเผาะนะฮะหรือเห็ดถอบนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผู้ที่ส่งให้เรานะฮะก็จะมีอยู่2คนด้วยกันนะครับคนแรกนะฮะพี่ฝนนั่นเองนะครับและคนที่2ตาหนานั่นเอง <laughs> ซึ่งนะฮะเราก็จะส่งอยู่3บริษัทด้วยกันอันที่1นะครับ Flash นะฮะราคาถูกหน่อยเนาะแต่ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะอันที่2ยอดฮิตเคอรี่แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเคอรี่อันที่3นะครับไปรษณีย์ไทยเนาะไปชมกันเลยจ้า มาดูกันต่อเลยอันที่1นะครับส่งโดย Flash นั่นเองนะครับซึ่ง Flash เนี้ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับค่าส่งก็จะถูกประมาณ 25-30 บาทนะครับแต่ว่าพอส่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาเปิดดูดีกว่า พอมาเปิดดูพี่ฝนเขาส่งมาเป็นห่อกระดาษหนังสือพิมพ์นะฮะแล้วก็จริงๆเขาเจาะรูเรียบร้อยแล้วแต่พนักงานหวังดีไงฮะก็เอาเทปใส่มาพัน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 จนทำให้ไม่มีการ คายน้ำออกมาทำให้กล่องชื้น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 แล้วก็เปียกเป็นแบบนี้นะฮะเละเลยทีเดียวกลิ่นก็ นะฮะไม่ค่อยพึงประสงค์สักเท่าไหร่นะฮะยังไงแล้วก็แบบว่าแต่มันก็ถึงวัยอะเนาะก็แบบว่า หลายๆคนก็เลยแนะนำนะฮะว่าให้ต้มมา ให้แพ็คสุญญากาศมาเดี๋ยวเราจะลองทั้ง2วิธีกันครับอันที่2นะครับมาแล้วนะฮะอันที่2ก็คือส่งด้วยเคอรี่แต่คนที่ส่งคือตาหนานนะฮะตาหนานก็ส่งมาใช่ไหมครับ พร้อมกับแคบหมูเอยน้ำพริกตาแดงเอยแล้วก็ต้มมาแต่เจ้ากรรมเคอรี่ของเราไม่มาส่งนะฮะก็คือว่าไปค้างที่แพร่วันหนึ่งค้างที่นครสวรรค์วันหนึ่งกว่าจะมาถึงชลบุรีใช้เวลาเกือบ4วันเต็มด้วยกันเราก็ ยังไงมันจะมาหรือยังไงก็เลยโทรไปที่ call center ใช่ไหมครับโทรไปที่ call center ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันจะติดวันอาทิตย์เขามาส่งไม่ได้เราก็บอกว่าของของเราเป็นอะไรมันจะเน่าแล้วให้คุณช่วยดูแลหน่อยได้ไหมเขาก็เลยบอกว่างั้นพรุ่งนี้จะมาส่งนะฮะแต่ก็ยังไม่มาเราก็โทรไปอีกนะฮะปรากฏว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวกำลังมาแล้วปรากฏว่าออกมาแล้ว เน่าจ้ะกลิ่นเน่ามาเลยเราก็รู้สึกว่าโอ้มันก็ไม่ได้เน่ารุนแรงอะนะแต่มันบูดอะเราก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่กล้ากินดีกว่าเพราะว่ากลัวกินแล้วท้องเสียเนาะก็สรุปว่าเคอรี่รอบนี้ช้ามากใช้เวลาเกือบ5วันเต็มด้วยกันนะฮะ ต่อมาอันที่3นะครับหลังจากที่เรามีประสบการณ์ใน ครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมคุณปรากฏว่า เราก็เลยซีลสุญญากาศ1แพ็คแล้วก็สดเอาไม่ใช่สิเอาใหม่ เราก็ ใช้ต้ม1สด1แพ็คในถุงสุญญากาศปรากฏว่ายังไงครับคุณ อันแรกนะครับผมเรามาเปิดกล่องดูโอ้โห กล่องพองเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันพองเนาะเปิดออกมาปุ๊บถุงคืนรูปนะฮะเหมือนกับไม่ใช่คืนรูปเขาเรียกว่ามันพอง เหมือนกับมันมีแก๊สภายในอะไรอย่างเงี้ยทั้งต้มทั้งสดเลยนะครับแต่ต้มไม่น่าจะกินได้แล้วเพราะว่าลองชิมดูแล้วมันดูเปรี้ยวๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าอันดิบเนี่ยก็จะมีทั้งกลิ่นที่มันคายน้ำออกมาทั้งโคลนทั้งดินกลิ่นเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงอะ โคลนที่ควายอยู่อะ <laughs> โอ้ยคุณแต่ว่าไปรษณีย์เนี่ยก็ส่งเร็วอังคารถึงพฤหัสถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะก็เร็วอยู่แต่ปรากฏว่า2วิธีนี้ก็ไม่ดีเช่นเคยนะฮะเราก็เลยแบบว่า ควรจะซื้อที่ตลาดดีกว่า <laughs> มีทั้งต้มทั้งแกงทั้งสดนะฮะที่ตลาดหน้าศาลชลบุรีนะ เอาเป็นว่าเนี่ยวิธีที่3ที่พี่ฝนลองส่งมากันนี่ก็ไม่ค่อยสำเร็จ 100% เท่าไหร่นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่เราได้นำมาเล่าสู่เมาส์มอยในเรื่องของการขนส่งนะฮะไม่ได้ discredit ใครแต่อยากให้ลองดูว่าถ้าเราไม่ใช่มืออาชีพในการส่งหรืออะไรแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้แน่นอนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่กับครูต้องนะฮะในครูต้อง Channel วันนี้เห็ดถอบบทเรียนราคาแพงนะฮะราคาแพงมากปีนี้นะฮะหมดเงินมากกับการทดลองครั้งนี้นะฮะโอเคนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรานะฮะสวัสดีครับ